สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะสำหรับซีรีส์ชุดติวฟิสิกส์ม.ต้นเพื่อสอบเข้าม.4 นะคะ ชุดนี้ยังคงเป็นเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานต่อจากคราวที่แล้วนะ โอเค มาเริ่มกันเลย เรามาถึงข้อที่ 6 กันละ เขาบอกว่าแท่งไม้มวล 0.5 กิโลกรัมถูกปล่อยจากหยุดนิ่ง มวล 0.5 กิโลกรัมถูกปล่อยจากหยุดนิ่ง ความเร็วต้นเป็น0ให้ไถลลงมาตาม ส่วนโค้งเรียบลื่น ซึ่งเป็น1ใน4ของวงกลม รัศมี 0.1 เมตร จงหาอัตราเร็วของแท่งไม้ที่จุดต่ำสุด ภาพก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งด้านบนแล้วก็ไถลลงมาตรงนี้ แล้วเขาถามบอกว่าถ้าวัตถุอยู่ที่ตำแหน่งต่ำสุดคือตรงนี้ จะมี อัตราเร็วเท่าไหร่ ใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานเหมือนเดิมก็คือ ข้างบนตรงนี้คือตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2เนี่ยเราใช้จากพลังงานเริ่มต้น E1 เท่ากับพลังงาน สุดท้าย E2 พลังงานเริ่มต้นตรงนี้ วัตถุอยู่ด้านบนใช่ไหม ถูกปล่อยจากหยุดนิ่งแสดงว่าความเร็วต้นเป็น0เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีพลังงานจลน์นะคะ มีความสูงตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งด้านบนเนี่ยก็จะมีแค่พลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะ mgh ตำแหน่งที่2เคลื่อนที่มาปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนจากพลังงานศักย์เป็น พลังงานจลน์ ไม่ได้บอกว่ามีความฝืดหรือใดๆทั้งสิ้น เราก็คิดแค่นี้เลย1ส่วน2 mv กำลัง2ปุ๊บตัด m ไป หา v ย้ายข้าง2ไปทางโน้น2 g h แล้วก็ใส่ square root เพราะฉะนั้น v ของเราก็จะได้เป็น square root 2 g เป็น 10 h เป็น 0.1 ก็จะได้เป็น root 2เนาะ เพราะฉะนั้น v เท่ากับ root 2หรือ 1.41 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง ก็ตอบข้อ 3 นั่นเอง โอเคนะไปต่อที่ข้อ 7 โดรนลำหนึ่งมวล 5 กิโลกรัมกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 40 เมตรต่อวินาทีความสูง 500 เมตรจากพื้นดินพลังงานกล ของโดรนเป็นเท่าไหร่ โอเค เด็กๆต้องรู้ว่าพลังงานกลเนี่ย พลังงานกล E เนี่ยมันเกิดจาก พลังงานศักย์บวก พลังงานจลน์เนาะซึ่งพลังงานศักย์ในที่นี้ก็คือ ศักย์โน้มถ่วง mgh บวก1ส่วน2 mv กำลัง2แค่นี้เลย m ก็แทนค่าไป m g h แล้วก็บวกกับ1ส่วน2 m เป็น 5 v เป็น 40 ยกกำลัง2ตรงนี้จะได้เป็น5 5 25นะ25 25,000 แล้วก็ตรงนี้ 8 5 40 0 อีก2ตัว ก็เป็น 25,000 บวก 25,000 บวก 4,000 ก็จะได้เป็น 29,000 จูลนั่นเอง พลังงานกลรวมเป็น 29,000 ก็ตอบข้อที่ 3 โอเคเนาะอ่ะไปต่อข้อ 8 พอทำไปเยอะๆก็เริ่มจะจับทางได้แล้วเนาะ มา ปาก้อนหินออกจากหน้าผาทำมุมค่าหนึ่งทำมุมด้วยนะ โดยตอนออกจากมือก้อนหินมีพลังงานจลน์เท่านี้ แสดงว่ามีความเร็วเนาะและมีพลังงานกลเท่านี้ เมื่อไปถึงจุดสูงสุดพลังงานจลน์เหลือ 20 จูล พลังงานศักย์ของก้อนหิน ที่จุดสูงสุดคือข้อใด โอเคถามหาพลังงานศักย์ที่จุดสูงสุด ก็เป็นหน้าผา ประมาณนี้ แล้วก็ ขว้างก้อนหินออกไป ทำมุมค่าหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก้อนหินก็ขึ้นไปปุ๊บ แล้วก้อนหินก็ตกลงมา พื้นดินด้านล่าง อ่ะ ขณะที่ปาขึ้น ตำแหน่งที่1แล้วกัน ตรงนี้ อันนี้คือตำแหน่งที่สูงสุดก็เป็น2แล้วกันเนาะ ตำแหน่งสูงสุด ตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ย พลังงานจลน์เป็น 80 จูล และเมื่อไปถึงจุดสูงสุด พลังงานจลน์ อันนี้เป็น EK 1 เป็น EK 2 แล้วกัน เหลือ 20 จูล ถามว่าจะมีพลังงานศักย์ เท่าไหร่ โอเค ทีนี้เราต้องใช้กฎการอนุรักษ์พลังงานอีกแล้ว ก็คือพลังงานในทุกตำแหน่งเนี่ยมันจะมีค่าคงที่เนาะ ก็คือพลังงาน ที่ตำแหน่งที่1เท่ากับพลังงานที่ตำแหน่งที่2 ซึ่งพลังงานกลตัวนี้ มันก็เกิดจาก พลังงานจลน์ บวกพลังงานศักย์ EK 1บวก EP 1ที่ตำแหน่งที่1เท่ากับพลังงาน จลน์ที่ตำแหน่งที่2บวกกับพลังงานศักย์ ที่ตำแหน่งที่2ด้วย ตำแหน่งที่1จุดเริ่มต้น มี พลังงานจลน์เป็น 80 นะ และที่จุดเริ่มต้นเนี่ย เขาบอกว่าพลังงานกลก็ 80 ด้วยนะ เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ก็เลยมีค่าเป็น 0 เนาะ เท่ากับตำแหน่งที่ 2 พลังงานจลน์เหลือ 20 ถามว่าจะมี พลังงานศักย์เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์ EP 2 ก็จะเท่ากับ 80 ลบ 20 ก็จะเท่ากับ 60 จูลนั่นเอง ก็ตอบข้อที่ 2 โอเคเนาะ พลังงาน จะมีค่าคงที่นะคะ แต่ละตำแหน่งก็จะมีค่าเท่ากัน หมายความว่าตำแหน่งที่ 1 เนี่ย พลังงานรวมก็มีค่า 80 ตำแหน่งที่ 2 ก็มีค่า 80 จูลด้วยเนาะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเป็น พลังงานศักย์เนาะ มาข้อที่ 9 โจทย์บอกว่านัก สกีเริ่มไถลบนหิมะจากหยุดนิ่งที่ตำแหน่งที่ 1 ลงทางลาดผ่านตำแหน่ง 2 3 และ 4 ซึ่งตำแหน่ง 2 และ 4 อยู่ สูงจากระดับอ้างอิงเท่ากันดังภาพ ตรงนี้ 2 กับ 4 อยู่ที่ตำแหน่งอ้างอิงเท่ากันดังภาพตรงนี้กันนะโอเคครูขีดเส้นไว้นะ มันเท่ากัน ขึ้นมา สูงเท่ากัน เสร็จแล้วมีคำถามบอกว่าเมื่อเปรียบเทียบพลังงานจลน์ของนักสกีณตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งอื่นๆแล้วเป็นอย่างไร และถ้านักสกีคนนี้ต้องการเล่นอีกครั้งในเส้นทางเดิม โดยมีพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 4 มากขึ้นกว่ารอบแรกจะต้องทำยังไง โอเค ทีนี้เรามาดูนะ ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย เขาเริ่มต้นไถลมานะ เพราะฉะนั้น ความเร็วต้นเนี่ยก็จะเป็น0เพราะฉะนั้นที่ตำแหน่งที่ 1 เนี่ย พลังงานจลน์ก็จะมีค่าเป็น0ขณะที่เคลื่อนที่มาจากพลังงาน0เนี่ยเป็นไงหรอก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะจากตำแหน่งที่ 1 มาตำแหน่งที่ 2 เนี่ยพลังงานจลน์ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วมาถึงด้านล่างสุดตรงนี้ พลังงานจลน์ก็จะมีค่ามากสุด แล้วพอขึ้นมาปุ๊บ ก็จะลดลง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 จนตรงนี้ มีตำแหน่งน้อยนะแล้วก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆโอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนก็คือตำแหน่งที่ 1ตำแหน่งที่ 2ตรงนี้พลังงานจลน์เป็นไงเอ่ย เส้นทางตรงนี้พลังงานจลน์จะมีค่าเพิ่มขึ้นตำแหน่งด้านล่างพลังงานจลน์จะมีค่า มากที่สุดนะและตรงนี้ พลังงานจลน์จะลดลง ส่วนตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 1 เนี่ยตำแหน่งที่ 4 กับตำแหน่งที่ 2 เนี่ยความสูงเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้น พลังงานก็จะเท่ากัน นะคะ หมายถึงพลังงานศักย์เท่ากัน อ่ะ มาดูช้อยการเปรียบเทียบพลังงานจลน์ของนักสกีณตำแหน่งที่ 4 ตำแหน่งที่ 4 คือตรงนี้ เขาบอกว่าพลังงานจลน์ณตำแหน่งที่ 4 เท่ากับตำแหน่งที่ 2 ถูกต้องไหม เนื่องจากว่าสูงเท่ากันถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นพลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่ากัน ก็จะทำให้พลังงานจลน์ เท่ากันด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกนะะมาดูข้างหลัง วิธีเพิ่มพลังงานจลน์ของนักสกีที่ตำแหน่งที่ 4 คือ 1 ให้นักสกีใส่ชุดที่เบาบางลงเพื่อลดมวล ใช่ไหมเอ่ย พลังงานจลน์เนาะสูตรมันก็คือ ek เท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2เพราะฉะนั้นหมายความว่าพลังงานจลน์เนี่ยมันจะมีค่าขึ้นอยู่กับมวลกับอัตราเร็ว ถ้ามวลมีค่ามาก พลังงานจลน์มีค่ามาก ถูกต้องไหม หรือถ้าวัตถุมีความเร็ว หรืออัตราเร็วมาก พลังงานจลน์ก็มีค่ามาก เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า นักสกีใส่ชุดที่เบาบางลง จะทำให้ พลังงานจลน์เพิ่มขึ้น อันนี้ผิดเนาะ ข้อที่ 2 ให้นักสกีเริ่มต้น ไถลจากตำแหน่งที่ใกล้กับระดับอ้างอิงมากขึ้น ถ้ายิ่งอยู่ใกล้ กับระดับอ้างอิง ตรงนี้เป็นระดับอ้างอิง อาจจะแบบเหมือนเริ่มมาใกล้ๆอย่างเงี้ย พลังงานจลน์เพิ่มขึ้นไหม ไม่นะ เนาะ ข้อนี้ก็ไม่ เพราะว่ายิ่งสูงมากเนี่ย มันก็จะเป็นไงลูก มันก็จะลงมาด้วยความเร็วที่มากใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจากโจทย์ข้อเมื่อกี้เราจะเห็นว่าความเร็วเนี่ยมันจะเท่ากับ v เท่ากับ square root 2 gh เนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับ ค่าความสูงเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้เหลือข้อ 3 กับข้อ 4 ละเด็กๆ ตัดไปได้ 2 ข้อละ ข้อ 3 บอกว่า พลังงานที่ตำแหน่งที่ 4 เนี่ย น้อยกว่า 3 แต่มากกว่า 1 ถูกไหม อันนี้มันค่อยๆเพิ่มขึ้นมากสุดลดลง เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ 4 เนี่ย น้อยกว่า 3 อันนี้ถูก และมากกว่า 1 ด้วย อันนี้ก็ถูกเนาะ อันนี้ก็ถูก ข้างหลังบอกว่าให้นักสกีเริ่มออกตัวด้วยการวิ่งถูกไหม ก็คือเป็นการเพิ่มอัตราเร็วอยู่ ข้อนี้ก็ถูกเนาะ แล้วทีนี้มาดูข้อที่ 4 เขาบอกว่ามากกว่าตำแหน่งที่ 3 แต่น้อยกว่าตำแหน่งที่ 1 ตัวนี้ มากกว่าตำแหน่งที่ 3 ถูกไหม ไม่ถูกเนาะ ตรงนี้ไม่ถูก นี้ไม่ถูก ข้างหลังล่ะ ให้นักสกีเริ่มต้นไถลจากตำแหน่งที่สูงจากระดับอ้างอิงมากขึ้น อันนี้ถูก โอเค เพราะฉะนั้นข้อที่ถูก ทั้งหมดเลยก็คือข้อ 3 นั่นเอง อ่ะ โอเค ไปต่อ ข้อที่ 10 ในการยิงหนังยางขึ้นฟ้า 1 ครั้ง จะเกิดการเปลี่ยนรูป พลังงานเป็นลำดับตามข้อใด ยิงหนังยาง หนังยางมีความยืดหยุ่นก็ต้องเปลี่ยนจากพลังงานศักย์ยืดหยุ่นเป็นพลังงานจลน์ แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วงเนาะก็ตอบข้อที่3ได้เนาะ เพราะว่า ยิงปุ๊บแล้วก็ เคลื่อนที่เคลื่อนที่แล้วก็มีความสูง โอเคข้อ 11 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้า ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อที่ 1 เตารีดเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นความร้อน ถูก ข้อที่ 2 หลอดไฟไม่มีการเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้า ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะว่าเปลี่ยนจากไฟฟ้าเป็นแสงพลังงานแสงแล้วก็พลังงานความร้อน ข้อนี้ไม่ถูกละ อ่ะมาดูข้อที่ 3 วิทยุเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียงอันนี้ถูก ข้อที่ 4 พัดลมเป็นการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานลมอันนี้ถูกโอเคเนาะ อ่ะมาดูข้อ 12 ต้องการสูบน้ำขึ้นไว้บนถังที่สูง 18 เมตร โดยถังน้ำเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง 4 เมตร ยาว 5 เมตร และสูง 4 เมตร เครื่องสูบน้ำสามารถสูบน้ำได้นาทีละ 0.8 ลูกบาศก์เมตร กำหนดค่า G มาให้ คำถามคือหากต้องการสูบน้ำให้เต็มถังจะต้องใช้พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ ถามหาพลังงานทั้งหมดในการสูบน้ำ สมมติว่าเรามีถังเก็บน้ำ แบบนี้ เป็นแท้งเก็บน้ำ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งสูง 18 เมตร ก็คือให้ h แล้วกันเนาะ 18 เมตร แล้วก็มีน้ำบรรจุอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย ถามหางานที่เกิดขึ้น ข้อนี้ งานถามหางานที่จะใช้ในการสูบ ก็คือหาพลังงาน พลังงานข้อนี้เนี่ย เราใช้เป็น W นะ พลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเท่ากับพลังงานที่สะสมอยู่ในแท้งก็คือ EP ซึ่งก็คือ MGH นั่นเอง ทีนี้ เรารู้แล้วว่า H เขาให้มา G เราก็รู้แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไม่รู้ก็คือมวลของน้ำในแท้งนี้ เพราะฉะนั้นต้องไปหามวลก่อนเด็กๆ หามวลของน้ำ หามวลจากไหน เราไปหา มวลของน้ำ ซึ่งเรารู้น้ำเนี่ยมันมีความหนาแน่นโลเท่ากับ M ส่วน V ใช่ไหม ความหนาแน่นของน้ำเนี่ยมันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะ มวลปริมาตรก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูง เพราะฉะนั้นมวลจะได้เป็น 5 เดี๋ยวนะ ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย โอ้ ก็จะได้เป็น 1,000 1 5 80,000 ถูกไหม ใช่ 80,000 กิโลกรัม ได้มวลมาละ เสร็จแล้วก็มาหา งานที่เกิดขึ้น ใช้สีเขียวก็ได้ งานที่เกิดขึ้นเท่ากับพลังงานศักย์ก็คือ mgh M เป็น 80,000 G เป็น 10 H ความสูงเป็น 18 18 เมตร โอ้ ศูนย์อีกกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 โอ้โห 14,400,000 จูล โอเค ก็จะได้ข้อที่ 4 ประมาณนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ